ฝากกดติดตามให้ช่อง Lavender Sita ด้วย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lavender Sita นะคะ วันนี้สิตาก็จะมาเล่นเกม Scary Teacher ทรี ดี นั่นเอง เย้ วันนี้สิตานะคะก็อยากจะลองเปลี่ยนเกมบ้างเพราะว่าเบื่อเกม Roblox แล้ว ก็คืออ่ะ ตอนนี้ก็คือสิตาจะไม่เริ่มใหม่นะคะ สิตาจะเล่น อยู่ในด่านที่สิตาอยู่นะคะ ตอนนี้สิตาอยู่ด่านที่ เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ แต่ภารกิจของสิตาในด่านนี้ก็คือเราต้องไป เอ่อทำให้คุณครูหัวโล้นนะคะ เออ ประมาณนั้น โอเค เราก็เริ่มภารกิจกันเลย ลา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  วันนี้คุณครูจะมาอาบน้ำสักหน่อยดีกว่า วันนี้คุณครูจะมาอาบน้ำนะจ๊ะ ก็เตรียมน้ำแร่แช่น้ำอุ่นไว้เลย เราต้องขัดขวางนะคะ ไม่ให้ครูอาบน้ำแร่แช่น้ำอุ่ม <laughs> อุ่นให้ได้นะ อืม อันดับแรกคือเราต้องไปไหน เราต้องขึ้นชั้นสองนะคะ เพราะว่าห้องน้ำครูอยู่ชั้นสองนะ ก็เปิดไปเลยจ้า อ่ะ ตอนนี้เห็นครูไหมครูอยู่ตรงนู้น โอเค แล้วก็จะไม่ยุ่งกับครูนะคะ อ่า อย่างที่รู้ก็คือใครที่รู้ว่าเกมนี้เล่นยังไงก็ฝากบอกคนที่ไม่รู้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราขี้เกียจอธิบายนะมันยาว เออ แล้วก็จะไปหาห้องน้ำนะคะ ไปหาห้องน้ำ โอเค วับมาเจอห้องน้ำเลยนะคะ นี่เราเห็นแชมพูที่ทำให้ครีมกันกำจัดขนนะคะ โอเค ปิดประตูก่อนกิกะ อันนี้คือครีมนวดผมใส่ไปเลย ใส่เสร็จแล้วก็รีบหนีค่ะทุกคน เดี๋ยวครูจะมากินตับ <laughs> รีบหนีเลย รีบหนีเลย แล้วก็จะแบบเปิดประตูนู่นประตูนี่ คือครูแบบครูบ้านครูรวยมาก บ้านครูแบบมีแบบห้องทรมานเด็กห้องน้ำห้องนู่นห้องนี่ มีห้องน้ำประมาณสองห้องอ่ะทุกคน แล้วบ้านแบบใหญ่มาก โอเค ลงกันเลย ลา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  วันนี้ฉันจะแช่น้ำอุ่นซะหน่อยอะ อะ ลงน้ำไปเลย ว้าว น้ำอุ่นดีจัง ดีมากเลย สระผมไปเลย ฮึมฮึมฮึมสระผมนี่แบบสบายใจจัง โอเค ก็ สระผมสรุปสเกะแล้วไปดูกระจกหน่อยดีกว่าว่าผมมีเห่าอยู่ไหม อ้าย ทำไมหัวฉันหัวโล้นอย่างนี้ อือหืออ้าย มทำไมหัวฉันหัวโล้นอย่างงี้ โอ้เย่ตอนนี้เราทำภารกิจสำเร็จนะคะ เย่ ต่อไปนะคะ ภารกิจต่อไป อ่า มา เราต้อง เราต้องไปทำอะไร อ่า วันนี้ฉันจะออกกำลังกายยามเช้าสักหน่อย เฮ้ย ออกกำลังกายยามเช้า เย่ อ๋อ เป็นประมาณว่าเราต้องไป ตัด เออ ตัดที่นั่งของครูไหม ประมาณนั้นนะคะ โอเค แล้วก็มุ่งตรงไปที่ห้องเก็บของ เราต้องหา เลื่อยนะคะ เอาไว้ตัด ตัดที่นั่งของครู อ่ะ เลื่อย เจอเลื่อยแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็ไปหลังบ้านกันเลย หลังบ้านของคุณครูนะคะ โอเค แล้วก็ไปหลังบ้านของคุณครูเลย คือ สระว่ายน้ำของครูนั่นเอง อ่ะ มาเลยนะคะ สระว่ายน้ำก็จะอยู่ติดกับห้องครัวนะคะ แค่ลงบันไดมานะคะ ตัดเลย เฟล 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 แค่นี้ แล้วก็แอบไปแอบ จบ แค่นี้นะคะ แล้วก็ไปแอบเลย เย่ ไปแอบ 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 โอเคนะคะ ปิดประตูด้วยนะคะ เหมือนกับว่าไม่มีใครบุกเข้าบ้านมานะคะ เออ ประมาณนั้น อ่ะ โอเค ครูมานั่งแล้ว ทำไมครูไม่เป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน ทำไมครูไม่เป็นอะไรอ่ะ เราตัดผิดตัว เราตัดเก้าอี้ผิดตัวทุกคน อืม มาใหม่ค่ะ เรามาแก้มือกันอีกรอบนึง เพราะว่า เออ มันแบบ เราตัดผิดตัว เออ โอเค ก็มาหยิบเลื่อยเหมือนเดิมตามเช่นเคยนะคะ โอเค ก็เดินไปหลังบ้าน มุ่งตรงไปหลังบ้านนะคะ ตอนนี้ครูทำอะไรอยู่ ไม่รู้นะคะ แต่เราต้อง ที่รู้ๆก็คือเราต้องตัดตัวที่สองค่ะทุกคน ไม่ใช่ตัวแรกนะ เราต้องตัดตัวที่สองค่ะครู เออ อ่ะ ปิดประตูบ้านด้วยนะคะ เพื่อความแนบเนียน โอเค ตอนนี้ครูหัวโนไปแล้วนะคะ ครู ครูไอ้นี่เนาะ ครูไอ้นี่ ครูล้มหัวกระแทกพื้น โอเค ก็ภารกิจสำเร็จนะคะ ตอนแรกเราว่าเราจะเอา เราจะมาเล่นสามภารกิจ แต่ว่าเราขอเล่นแค่สองแล้วกัน เพราะว่ามันมีภารกิจหนึ่งที่ไม่สำเร็จด้วยนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สิตาด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องทาง TikTok ของสิตา และก็ YouTube ของน้องของสิตาด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้สิตาด้วยนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ